วันนี้เรามารีวิวร้านเจ๊แห้งแกงถุง ร้านมาแรงระดับต้นๆในขณะนี้บนถนนเพิ่มสินสำหรับคนนอนดึก ที่คนต้องมารอต่อคิวชิม เปิดขายตอน 01:10 น.นะครับ ขายแกงถุงเพียง 25 บาท 2 ชั่วโมงก็หมดแล้ว ส่วนต้มเลือดหมู ขายไปเรื่อยๆ สายๆก็หมดครับผม ก่อนจะไปฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม นี่แหละครับ เมนูมากมายหลายชนิดของร้านเจ๊แห้งแกงถุง มีให้เราเลือกสรรมากมาย เขาจะทำวนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละวันนะครับผม นี่แหละครับ หน้าตาของต้มเลือดหมูเจ๊แห้ง อยู่แถวเพิ่มสิน 18 นะครับผม ให้เยอะมากเลยครับ ดูหน้าตาน่าทานมากเลยครับ ราคาเบาๆเท่านั้นเพียง 35 บาท นี่คือตัวเลือดนะครับผม นี่คือตับหมูนะครับ อันนี้กระเพาะหมูครับผม อันนี้คือไส้อ่อนนะครับ อันนี้หัวใจหมูนะครับผม นี่คือเสี่ยงจี้หมูนะครับชิ้นใหญ่มากเลยนะครับผม ส่วนตัวหมูสับเขาให้มาเป็นแพใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับผม เริ่มจากน้ำซุปกันนะครับผม รสชาติเข้มข้นมากเลยครับ เรามาชิมตัวเลือดกันนะครับผม เลือดมีความนิ่มไม่มีความคาวเลยนะครับ ไส้อ่อนนะครับ มีความสดสะอาด ตับหมู ตับหมูก็ดีนะครับผม ตัวหัวใจก็ไม่เหนียวนะครับผม เสี่ยงจีนะครับ นุ่มกำลังดีเลยครับผม กระเพาะหมู อ่อนนุ่มชุ่มลิ้นมากเลยครับ ตัวหมูสับ หมูสับหมักได้ดี กลมกล่อมเข้าเนื้อรสชาติดีนะครับผม จะลากันไปตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปชิมอะไรที่ไหน อย่าพลาดเลยครับ บ๊ายบาย